เดี๋ยววันนี้ให้เรามาดูเทคนิคการตัดต่อ สาม แบบกันนะคะ ที่บอกเลยว่าแค่ สาม แบบนี้ก็สามารถผลิตงานได้แบบ professional เลยนะ ซึ่งตอนนี้ผมอยู่บนเรือถาปนาคาตามารันนะครับผมกับทางพัฒนาสกูบ้าคลับที่เป็นโรงเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการดำน้ำนะครับ เราจะยกตัวอย่างแบบง่ายๆนะฮะเอาซีนจากบนเรือเนี่ยแหละเอามาตัดต่อให้ดูกันนะครับผม เทคนิคแรกเนี่ยนี่ค่อนข้างง่ายมากนะฮะ เวลาเราถ่ายพวกช็อตสั้นๆ ที่เป็นช็อตเดียวๆออกมาเนี่ยอย่างลืมอย่างหนึ่งวิดีโอมันเป็นเรื่องของ movement ดังนั้นเนี่ยอันแรกคือเรื่องของการ zoom in zoom out นะครับ
ครับเริ่มต้นนะครับ กดไปที่ Effect Control ในหัวข้อ Motion กดรูปตรงนาฬิกาเนี่ยตรงหน้าตรงหัวข้อ Scale เนาะจะเป็นการสร้าง Keyframe ที่เริ่มต้นการเคลื่อนไหวก่อนในจุดแรก แล้วก็เลือกที่ Timeline ตอนท้ายๆคลิปเนี่ยกดปรับค่าที่หัวข้อ Scale อย่างในคลิปเนี่ยผมจะปรับไปที่ หนึ่งร้อยสิบห้า สุดท้ายครับเลื่อน Keyframe ไปให้สุดคลิปเลยนะ แล้วก็ทำแบบเนี้ยกับคลิปอื่นๆที่ต้องการนะครับ
ดังนั้นไอ้เทคนิค zoom in zoom out เนี่ยเราก็ค่อนข้างใช้บ่อยในวิดีโอแต่ละตัวนะครับ เพื่อให้เกิด movement อีกอันหนึ่ง zoom in zoom out เหมือนกันแต่ทำให้ดูพิเศษหรือดูน่าสนใจมากกว่าเดิม โดยในการถ่ายเนี่ยเราอาจจะใช้เพียงแค่ gimbal เนี่ยถอยมานะครับช้าๆ แต่เวลาเราไปตัดต่อเนี่ยเราอาจจะค่อยๆทำ keyframe ให้มันค่อยๆซูมเข้าอ่ามันจะเหมือนสวนทางกันนะฮะพอภาพมันออกมาเนี่ยมันจะลักษณะคล้ายๆกับการ dolly zoom เทคนิคอันนี้เนี่ยสามารถทำให้วิดีโอคุณมันดูน่าสนใจมากๆเลย ซึ่งเราใช้กันบ่อยๆมากๆเลยนะครับผม อันต่อมาอันนี้น่าจะเห็นบ่อยๆนะครับวิดีโอที่ลักษณะให้ดูหวือหวา ดูน่าสนใจมันอาจจะมีเรื่องของการทำ speed ramp เดี๋ยวผมจะเอาซีนมาวางต่อกันให้คุณดูนะครับที่คุณเห็นเนี่ยจะเป็นซีนแบบธรรมดาที่มี movement แบบเป็น dynamic เดียวกันก็คือค่อยๆเดินเข้ามาเรื่อยๆ หรือค่อยๆถอยออกมาเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปลองทำ speed ramp ให้มันดูหวือหวาหรือดูน่าสนใจมากกว่าเดิม
ไปที่ Footage แรกนะครับ มุมซ้ายจะเห็นสัญลักษณ์ เอฟ เอ็กซ์ ให้กดคลิกขวาก่อนเลือก Time Remapping แล้วมาเลือก Speed กด Ctrl ค้างครับ คลิกที่เส้น Speed ตรงนั้นเนี่ยจะเป็นการสร้างตำแหน่งเพื่อปรับ Speed ไฟใน Footage ตัวของวิดีโอเรานั้นๆ ให้ลากเส้น Speed ส่วนหน้าขึ้นประมาณสัก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ จะเห็นว่าคลิปเนี่ยมันสั้นลงเห็นไหมครับ สังเกตที่จุดน้ำเงินให้ลากไปยังด้านหน้าจะเกิดเส้นทะแยงขึ้น แล้วพอลองเช็ค Footage ในส่วนนี้จะพบว่าวิดีโอเนี่ยจะเริ่มการ speed และค่อยๆลดความเร็วจนเป็นภาพวิดีโอธรรมดา เราจะเพิ่มความ smooth ไปอีกโดยการคลิกที่จุดน้ำเงินด้านใดด้านหนึ่งนะ มันจะแสดงถึงขอบเขตที่เรากำลังจะปรับแต่งอยู่นะครับผม และจะมีจุดสีน้ำเงินกลมๆคั่นไว้ตรงกลาง คลิกที่จุดเล็กๆ ที่อยู่ระหว่างจุดกลมๆตรงกลางเพื่อปรับ curve ความเร็วตรงนี้แหละ ให้มันเป็นรูปตัว S ตามตัวอย่างที่เห็น ดึงเส้น speed ส่วนครึ่งหลังลงประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ วิดีโอเนี่ยจะ run ภาพจากจุดเริ่มต้นอย่างรวดเร็ว และจะค่อยๆลดความเร็วลงเป็นวิดีโอที่ช้าลงเห็นไหมครับ ดังนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะปรับได้เราจะให้ตรงไหนเร็วข้างหน้าเร็วข้างหลังช้าข้างหลังช้าข้างหน้าเร็วได้ แล้วก็เอาคลิปวิดีโอทั้งหมดเนี่ยเราอาจจะมาชนกันหลายๆคลิปเนี่ยแล้วก็ปรับแต่งตรงจุดเชื่อมต่อเนี่ยให้มันโอเคเนาะเราก็สามารถดีไซน์เอาได้ว่าเราอยากให้ผลลัพธ์มันเป็นยังไง
อันสุดท้ายอันนี้อาจจะมีความซับซ้อนขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับก็คือเรื่องของการ masking นั่นเองนะครับผมอย่างตัวอย่างอ่ะผมจะยกซีนหนึ่งมาที่เป็นเหมือนถ่ายผมเดินเปิดประตูออกมาอันนี้คือปกติแต่ทีนี้เนี่ยเราจะไป masking ให้เปิดประตูออกมาแล้วเราจะไปพบกับอีกซีนหนึ่งดังนั้นเราจะมาต่อช็อตกันนะครับเดี๋ยวลองไปดูเทคนิคกัน
อย่างแรกเลยนะครับเราต้องเอาคลิปที่เราต้องการจะมาสก์เนี่ยเอามาซ้อนกันก่อนโดยจุดที่เราต้องการเนี่ยอย่างในตัวอย่างเนี่ยผมจะเอาจุดที่เป็นซีนที่สองเอามาวางตรงช่วงที่เราเปิดประตูพอดีนะครับเพราะว่าเราต้องการให้เปิดประตูไปแล้วไปเจออีกช็อตหนึ่งเนาะ คลิกที่ Effect Control ตรง Opacity จะมีอุปกรณ์ที่เป็นรูปปากกาแต่อย่าลืมนะว่าก่อนทำงานทุกครั้งจะต้องกดที่ Mask ก่อนทุกครั้งที่จะใช้งานโอเคเราจะเริ่ม Mask ในพื้นที่ที่เราต้องการทำนะครับผมก็คือจุดไปเนี่ยให้ครอบคลุมบริเวณที่เราต้องการจะปิดทับอ่าแล้วกด Invert ก่อนเพื่อให้สลับมายังพื้นที่ที่ต้องการหลังจากนั้นเราจะกดที่รูปนาฬิกาตรงหัวข้อ Mask Path นะครับจะเป็นการเริ่มต้นบันทึกการเคลื่อนไหวพอถึงตรงนี้เนี่ยเราจะเริ่มขยับ Mask จุดไปที่ต้องการนะทีละเฟรมเลยโดยเราจะใช้ปุ่มลูกศรขวานะครับหรือว่า Step Forward เนี่ยช่วยในการขยับเฟรมภาพวิดีโอและเราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนได้วิดีโอครอบคลุมบริเวณที่เราต้องการสมบูรณ์นะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยเราสามารถไปตกแต่งรายละเอียดที่ชอบได้ในส่วนนี้เนี่ยผมจะใส่ motion เพิ่มนิดหน่อยในหัวข้อ Feather นะครับผมเพื่อเพิ่มความสมจริงของระยะนะครับมันอาจจะเบลอตรงขอบเนี่ยให้มันดูแล้วดูเนียนขึ้นนั่นเอง
ในการทำโปรแกรมเนี่ยมันไม่ได้ยากมากขนาดนั้นนะครับเราอาจจะค่อยๆทำอย่างที่เห็นว่าขั้นตอนอาจจะใช้เวลานานหน่อยแต่ว่าไอ้ที่เราเห็นคนหลายๆคนเขาทำ masking แล้วดูเจ๋งอะเป็นเพราะช็อตที่เขาดีไซน์มาว่าอ๋อเราจะสามารถดีไซน์ช็อตไหนมา masking กับช็อตไหนผ่านเสาไปเฟรมหนึ่งหรือว่าจะเป็นลักษณะเปิดประตูหรือมีอะไรที่มาบังอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็เราก็ masking เจาะมันเข้าไปนะซึ่งอันนี้มันจะทำให้วิดีโอของเรามันดูแพงมากนะเนื่องจากว่ามันไม่ได้ใช้โปรแกรมสำเร็จรูปที่เอามาวางเลยทีเดียวแต่ว่ามันเกิดจากการที่เราดีไซน์ช็อตมาหรือเราไป create ที่โปรแกรมตัดต่อว่าเราจะช็อตไหนมาต่อช็อตไหนนะครับผมสามเทคนิคนี้นอกจากเรื่องของตัวโปรแกรมที่เราจะไปทำแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของการ create ตั้งแต่ตอนไปถ่ายเลยว่าเราถ่ายช็อตอย่างนี้มาแล้วเราจะมาทำอะไรได้หรือบางคนอาจจะถ่ายไปก่อนแล้วพอไปเห็นภาพในโปรแกรมแล้วเราค่อยๆดีไซน์ขึ้นมาอีกทีหนึ่งก็มีเยอะนะ รอบนี้เราได้โน้ตบุ๊กนะฮะสำหรับในการเดินทางพกพาที่สำคัญคือถ้าเป็นโน้ตบุ๊กเครื่องเล็กเนี่ยคอมเพรสเซอร์เดี๋ยวนี้จะต้องแรงพอนะฮะซึ่งรอบนี้เราได้มากับ Intel Generation สิบเอ็ด เป็นโปรเซสเซอร์ที่มีความแรงมากกว่าเดิมถึง สาม เท่านะครับผมในการเอามาใช้ทำงานพวกตัดต่ออย่างนี้ก็จะ work มากนะครับถ้าเกิดใครสนใจเรื่องคอมพิวเตอร์สามารถไปดูได้ที่ร้าน Banana นะครับผมรอบหน้าผมจะพามาเที่ยวชมเรือคาตามารันมาดูการถ่ายทำนะฮะแล้วก็มาดู story เต็มๆกันว่าเฮ้ยมาอยู่บนเรือเนี่ยเราสามารถถ่ายทำซีนยังไงได้บ้างการผสมช็อตผสมซีนเข้าด้วยกันนะฮะ ลองมาดูกันรอบหน้าครับผม